ดีค่ะ พบกับเราช่องควานมูพลายม้าเหล็กนะคะ วันนี้ก็มาเยี่ยมยายนะคะ แม่แม่ จะพามาดูกันนะคะ นี่นะคะ ตากับยายนะคะ หลานก็ไปเก็บเห็ดมานะคะ คุณแม่นี่ หลานก็ไปเก็บเห็ดมาจากสวนนะคะ
ก็
นี่นะคะ เดี๋ยวจะให้แม่ดูนะคะ ดูเห็ดนะคะ นี่ค่ะ เพราะว่าเห็ดปวกมันเพิ่งออกนะคะ คุณแม่ ตัวนี้ที่ว่าตัว ที่ออกใหม่กับตัวที่ ออกหลังนะคะ มัน ดอกมันก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะแม่แม่
ในดอกใหญ่ยายโชว์หน่อย
อันนี้มันก็จะดอกสวย อันนี้ดอกใหญ่มากเลยนะคะ
ไหนยาย
คุณแม่นี่
ใน
ดอกใหญ่มากเลย
จับดีๆยายเดี๋ยวมันหัก
นี่ดอกใหญ่มากเลยนะคะ คุณแม่
สองดอกนะครับ
<coughs> สองดอกอย่างใหญ่เลยนะคะ
ตัวตัวตัวพรีเซนต์เห็ดนะครับ
อืม คุณยายเป็นตัวพรีเซนต์เห็ด
ใช่ไหมครับ
<laughs> โอ้พรีเซนเตอร์วะฮะ
เออพรีเซนเตอร์
พูดผิดนะคะ คุณแม่ คุณยายก็พรีเซนเตอร์เห็ดนะคะ
รีวิว รีวิวเห็ดที่เก็บมาได้
รีวิวเห็ดเก็บเห็ดมาได้นะคะคุณแม่
นี่ก็จะเป็นบ้านของคุณตานะครับบ้านเราก็จะอยู่ฝั่งทางนี้นะครับคุณตาก็ ก็ก็ที่ผมเล่าให้ฟังนะครับคุณตาก็เนี่ย อะไรนะ
เป็นเส้นเลือดในสมองตีบ
เส้นเลือดในสมองแตกนะครับก็เลยคุณตาก็พูดไม่ได้อู้ ไหนแม่มานี่ ไหนให้คุณตาพูด ตาว่าว่านี้ อยู่ไปแปะ ว้าวอะ
นี่นะคะ คุณตาของน้องเซเว่นนะคะ แม่แม่
ก็ออกจะมาพูดพูดประมาณสักอำพ่อนะครับแต่ว่า ไม่คล้ายอำพ่อเท่าไหร่นะครับประมาณประมาณ
ไม่อำอ้อเขาพูดไม่ได้เลย อันนี้ตาเขาพูดแบบไม่ชัด
ยังไงครับไม่แบบแบบแบบว่าไม่ชัดนะครับ ไม่ชัดในเขาทำอะไรกิน
นี่นะคะ คุณแม่มาดูวิธีแบบทำเหมือนสมัยโบราณนะคะ คุณแม่ เพราะว่าที่บ้านหลานก็ไม่ค่อยมีเตาแก๊สเท่าไหร่นะคะ ใช้แบบโบราณสูตรโบราณนะคะ ก่อไฟใส่เตาเลยนะคะ แม่แม่
อะไรนี่ แม่แม่เข้ามาดูนี่อะไรนี่
นี่หม้อ
ไหนมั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 นอะไร
อันนี้แม่แม่
ไปโมน้ำเฉย
จะหุงข้าวอันนี้
ๆนี่ข้าว อันนี้ก็ไหนทอดไข่ ไหนทอดไข่
ทอดไข่ก็ทอดกับเตานี่แหละ แต่ก็พวกเขาอันนี้บ้านอื่นเขาก็ใช้เตาแก๊สบ้านเราใช้แบบเตาถ่าน
ก็ใช้นอกได้สลับกันกับไม้กวาดนะครับ นี่ก็ไข่มันก็จะมืดหน่อยนะครับอันนี้ก็คือที่ขายของ ของพี่สาวนะครับพี่สาวเหมือนเป็นพี่สาวแท้ๆเลยนะครับเหมือนเป็นพี่สาวแท้ๆเลยนะครับเพราะว่าเคยอยู่ด้วยกันตอนเด็กๆอะไรเนาะนี่คุมไว้อะไรเนาะ โอ้ยผัดผักบุ้ง ผัดผักบุ้งนะครับผัดผักบุ้ง นี่ก็คือครัวที่เอาไว้ทำ อาหารนะ เอ้าทำไมกล้องมัว นี่นะครับก็เป็นบ้านบ้านของเรานะครับแม่ๆครับ ก็คุณตาก็นอนอยู่ตรงนี้นะครับเพราะว่าขึ้นบ้านลำบาก ขึ้นลำบากนะครับแต่ว่า แต่ก่อนแกก็จะนอนบนนู้นนะครับบนบ้านบนบ้านบนบ้านนู้น ทีนี้แกก็บอกว่ามัน ลง ยากลงลำบากนะครับแกก็เลยว่ามานอนตรงนี้แหละ ก็แกก็ให้ลูกหลานสร้าง ที่นอนที่พักให้นะครับ ก็เลยได้มานอนตรงนี้ก็เดินเข้าห้องน้ำห้องน้ำก็อยู่ทางนี้นะครับเข้าง่ายเดินมาก็เข้าเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นที่ล้างจานเนาะ ก็โล่งๆเลยนะครับเพราะว่า รื้อออกไปนะครับเพราะมันทับที่กันนะครับมันจะ อันนี้นะครับมันจะมีอะไรบางอย่างนะครับจน ยังไงเนาะผมเรียกไม่ถูกนะครับแม่ๆมาเยี่ยมยายนะครับพามาดูกองรอบบ้านด้วยนะครับพี่สาวก็ เหมือนเป็นพี่สาวแท้ๆเลยครับก็ขายของ ขายของนะครับแกก็ขายของคุณตาคุณยายก็นั่งเก็บเห็ดอยู่คุณตาก็มองแต่ผมเลยนะครับเพราะว่าผมก็นานๆทีจะมาที่นี่ครั้งนะครับนานๆที นี่ครับของที่พี่ขายเดี๋ยวนี้แกก็ว่าแกจะหยุดขายแล้วนะครับ นับสบู่ น้ำเดี๋ยวเอาไปแช่ให้พี่ นี่ครับ อ้าว ไฟดับ มองไม่เห็นเลย ไฟดับ มองไม่เห็นเลยออกมาข้างนอก มาข้างนอกนี่ครับ
ที่ตัง ถ้านางไม่มีถ้านางไม่มีตังค์จะให้แม่เอาบัวใส่
ว้าว ก่อไฟแบบโบราณนะครับแม่ๆครับ บางทีก็ยังไม่ได้ก่อแบบนี้เนาะก่อกับกอง
นางก็เลี้ยงไว้อยู่นู่นเลย
กองไฟเฉยนะ
นางก็เลยบอกว่าจะขอ
เดี๋ยวนี้มันทันสมัยนะครับแต่ว่า
บัวแม่ไปเลี้ยงอีกคนอีก
แต่ก่อนพี่สาวแกก็ทำก๋วยเตี๋ยวแกก็
เลี้ยงไว้ เอาไว้เอาลูกมัน
ยังไม่เลิกทำเนาะแกก็ทำอยู่นะครับแต่ก่อนแกใช้เตาแก๊สแต่นี้แกก็ เป็นไฟอันนี้นะครับ ไฟธรรมดานะครับ เพราะว่ายังไงเนาะแม่ ถ้าเป็นไฟธรรมดานะครับมันจะประหยัดกว่านะครับแก๊สมันเสียเสียหลายพันคะแนนนะครับ เออนี่นะครับ เก็บเห็ดเก็บเห็ด ยายปอกเห็ดได้ เยอะแล้ว ก็ก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงแค่เท่านี้นะครับแม่ๆครับ ไปเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ไหนยายมองกล้องหน่อย ยาย <laughs> บ๊ายบายสวัสดีครับ